สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ หลังเต้ยลาเสร็จแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย เบียร์
บ๊ายบาย
โอ้ย นักแสดงญี่ปุ่น
ไปนอนบ้านบ่
บ้านไผบ้านลูกอะ
พี่พี่จะไปนอนไส
บ่แล้ว ไปหน้างานเลยแหล้ว
ไปนางานคือกันแล้ว
เพิ่นเกี่ยวเขาเขาโยงพอ
เออ
ไปบังต้นฮีขโมย
ไปนอนบ้านมันบ่ได้เงินเดะนอนหน้างานบ่ได้เงินอยู่
ไปบังพาไปบังต้นฮีผีกันนวดขโมยไหมพอ
ฮะ
อุ้ยอย่าว่าตัวแต่นี่ก็เก็บบ่เบิดอยู่สุดลังสามอันก็มีแต่สุด
หลง พ่อสิพาพาเขาเมืองบุรีรัมย์เด้อมื้อนี้
ไปหยัง
เอาก็ไปซื้อของมาจัดเต็นท์นี่ล่ะโตไปกับรถพ่อยุทธหรือโตไปกับรถบัส
ไปนำรถบัส
ฮะ
ไปนำรถบัส
โอเค เวลาพ่อไปหับอยู่พุ่นเด้อโอเคบ่แจ๋วเร็วๆเร็วๆสลาสิออกนะสลาสิออกอะเออยืนบังสลาอยู่ได้เออ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ครับผม ไป มันสิกวาดไปจั่งใดมันหักแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ กาบเชิง ร้านแตกเลยครับนี่ครับนี่คือคนหลายหลาย
กี่ตัวจี้มีกี่ตัวจี้ล่ะล่ะถ้าเฮ็ดอันนุ่มไปเหรอโอ้
เบิ่งเขาเบิ่งจ้ะ
เออ เออ
พอเห็นสุดขาวมันไป
เออ
เออสุดมันงามงาม
บอก
สุดแบบนางเอกก้อยเลยเด้
คนเนี่ย
คนสวย
โอ้เข้ากันอยู่พอดีอยู่
บ่สีสีมันสิตัดสุดเอาคนกันแหล่ๆไหมสุดสุดกับขาวเพิ่น
มันเป็นสุดเขียวน้ำพอ
ไหนเหลืออีกสุดเขียวอีกโอ้ยคักคักคักถ่ายรูปไว้วะนี่
เออ
นี่ใครอะ
โอ้ยเนาะเสียดายเว้ย
ไปไต่ไหมดิ
แล้วทายเต็มโต๊ะเครื่องโต๊ะลง
ไปกินข้าวใส่ข้าวปั๊มบ่
แม่นไปฮะ
เดี๋ยวปั๊มแรกเนาะ
แม่น
ปตทแรก
พี่ใส่ละ
เอาก็อยู่หม่องมันอยู่ตัว
พี่น้องอย่าลืมเด้อ
งานแล้ว
พาชนะได้จะนำพี่น้องส่งไปกดแชร์เป็นว่า
ฮะ
เอาแล้วอีกอยู่
รักนิดนึงมาแลกก่อนที่จะต้อง
ว่าเราเพิ่งตื่นเราเพิ่งตื่นแล้วบ่หลับหรอก
พี่น้อง พี่น้องไฟทั้งหมด สวยทำบุญ
เลยทั้งหมด
โอ้แต่ละตัวค่ะ
เออ
พี่น้องช่วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้เขาเขากดในร้านคือจากไหนนุ่มมันบ่
แม่พี่น้องพี่น้องรักพ่อละแล้วพี่น้องได้ตีหนึ่งมาแลกอีกนิดนึง
กูเฮ็ดอีหลีให้ข้างหนึ่งเอา
เอาที่ละเอา
เอา
เออ
พี่น้อง
มึงกล้าเฮ็ดบ่
เออ
กล้าพ่อจะพ่อหายขาหนึ่งกับสิเฮ็ด
เออเอาถ้าติดหนึ่งมาแรกหายเลิกข้างหนึ่ง
เออเอาที่ละ
เออว้า
อหย่าง
พ่อ
ว่าได้ได้ว่าอยากอยู่อะโอ
เพลงเพลงเพ้ลงแรกให้น้องขาหนึ่ง
กูเว้ย
เออ
เพลงที่สองให้น้องขาหนึ่งวันนี้เพลงรีแพ้เด้อพอรีแพ้เพลงที่สามเด้อ
เออ เออเออ เออ
ว้า
มันบ่หนักบ่วะ
เออ
มันบ่หนักบ่เห็นไหมมันถือของ
ย่ำยาง
เออ
ว่าว่าจัดบ้านอีกทางที่เฮ็ดมากะบ่ต้องถือของนะอีกทางที่เฮ็ดอีกทางบ่ได้เฮ็ดก็ถือของไว้
เออ
เฮ้ยมึงจะมาย่างสิบ่นั่งนุ่งขางหนึ่งไหม
พ่อ พ่อพอเห็นน้องเขามาเดี๋ยวยางเจ็บหี
โอ้
ยางมันถึงแน่
เป็นไงเจอดอกนี่ไปไปว่าเป็นเลย
เขายางยังสี่ตัวเขายางยังสี่มันไม่เกี่ยวกับทางเรา
กันเฮ็ดหีมาเฮ็ดเป็นบ่
โอ้โห
เขาไปไปใส่นี่
โอ้กิบนี่ยาวเลยเป็นดอกกิบนี่ยาวเติบอยู่
คือคนยางคือคนบรรลุตกไหมพอเขาเห็นมั้
โอ้อะไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะใจ
ไม่ยังแต่ขาโค้งแต่ยางคือเรา
เออเสียดายลูกขางหนึ่งนั่นแหละติดหนึ่งมาแรงเนาะ
เออเอาเอามันได้เอามันได้
เออได้ได้แน่นอน
มันต้อง
เขา
พี่น้องซอยละแน่ซอยละแน่เด้อเข้าไป
ได้ทีหนึ่งมาแรง
เดี๋ยว
แล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขาลอยเลย
เหยียบลมเติม
อุ้ย คุณนายลงจากรถแล้ว นายตำรวจลงจากรถแล้ว คุณนาย
เอาความจริงไม่ใส่
เหมือนคุณนายลงตำรวจเลย
นี่นะเป็นสีขาวไหม
เออ
แต่ว่าสีขาวพอดีเขาไปรถของน้ำมันนั่งหัว
รถรถฮอดีมีอยู่สองอย่างคือ
เออ
รถคุกก็รถของน้ำเขาว่า
เออรถของน้ำ
ป้ารถรถคุกเข้ามาเซเว่นแต่เขาว่า
คือว่าให้คักแต่
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่น้องมาก
นี่เอาคือว่าให้คักแต่ตอนนี้
พี่เราเขาไม่ของน้ำพี่นะ เขาไม่ของน้ำนะบอกพี่นะ
รถคุกเลยนะ โอ้เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดตามซับสไครต์
วันนี้เขาไปใส่เพิ่นเพิ่นบอกไปไปฟังเสร็จ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
มาเมืองเนี่ย
ฮะ
ไป
เออ
โอ้ย
หกกลาง
ไม่เขาเขาบอกในกลุ่มหรือยัง
เมืองเนี่ย
ยาวเลย
เอออย่าฟ้าว
บอกแล้วมันนอนบ้านงานเลย
จิบเอายี่สิบนาทีพอดี
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
นอน
ควัน
เออเอาเอา
บ้านงานเลย
ควันมันลงบ่ทันเด้
เอาจวดต่อสดเอา
ควันมันลงบ่ทันควันมันตีกลับบ่ได้บ่ได้ทางบ้านงานเลยลืมลงบ้านงานเลย
โอ้ยเมื่อยเลยเมื่อยหัว
พี่น้อง
โอ้ยบ่แล้วอยู่
เมื่อยหัว โอ้ยเจ็บหัว
นุ่มอีนุ่มข้างเดียวนี่
เออเออเอา
จักซีซีวะ
เข้าใจมันได้
ฮะ
จักซีซีวะ
12ซีซีเลย
บ่เขาเหลือสองร้อยเจ็ดสิบห้า
อุ้ย
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเท่าไหร่ก็
แม่โอ้ยมันหน่อยโพด
มันหน่อยโพด
สามร้อยสามร้อย
พอดี พอดีตัวพอพอดี
พอดีโต
บ่
สังผมนี่สังผม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วนี่ไปศึกษามาแล้วบ่นี่เขาเฮ็ดงานเป็นทีมอีหลีวะ
พอดีตัวพอดีตัวขับเมืองมาแล้วขับเมืองมาแล้วไปแล้ว
พี่น้อง วันพี่น้องกดไลค์กดแชร์ตีหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องเด้อแต่ตอนเพิ่นอัดข่อยก็ลุ้นว่าสันว่าเพิ่นสิยังบ่
ยังแล้วเนาะ
พี่น้องสรุปแล้วเพิ่นยังอยู่แต่ว่าแต่ตีหนึ่งมาแรงเพิ่นสิ
โอ้ย เอาหลังไปหัว
เพิ่นเพิ่นสิให้นมหลากข้างหนึงข้างห
เก็บต่อมาแล้ว โอ
ได้
นึงหลากก็สิเอาพี่น้องปีหน้าอีกเพลงหนึงเพื่อแต่ว่า
้เนาะ
เดี๋ยว ติด <laughs> ติดหนึ่งมาแรงเนี่ยได้นมข้างหนึ่ง
เออ
แต่ว่าถ้าบ่พอก็ไปเอานมม้าแม่นอ่อนมาใส่อีกข้างหนึ่ง
เออ
มันขยันตัวพอ
โอ้น้องไหน น้องไหนเต่าเลย
มันจังหลายเต่า เอานมมาแม่แม่ลูกอ่อนมาใส่ทั้งขาข้างขางมา
โอ้เลี้ยงกันเลยเนาะโอ้
เออเรียงกันเลย
มีตีไหมอีหลี
เออ
โอ้
ปีใหม่มาเห็นบ่
สิบ่ได้บ่สิมาเมื่อยดูดทุกคนทุกคนขึ้น้
โอ ผู้นี้ว่าผู้ดูด โอ้
แต่ลุกขึ้นมาจับมาใบกับบ่มีแรงสิจับอยู่
อืม
โอ้เมียหัวเอาล่ะโอ้
พูดน่ะ
เมื่อยหัวอยู่
หันใจบ่ทัน
เอาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
เอาหม่องไหนครับ
มาโคกัง
ผมบ่รู้จักข้อมูล
บ้านโคก
มาโคกังมาโคกัง
บ้านโคกกลางตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศ
บ้านโคกกลางตำบลโคกกลาง
จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อโอเคจำได้ละ
อ้าวรถตำรวจไปแล้วครับ
หากินน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
รถตำรวจไปแล้ว
ใช่รถตำรวจ เอาพี่น้องพอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับโอ้โอ้กูแลนตายอยู่ที่บัดนี้มันค่าเล่นโทรศัพท์อยู่
แล้วเราหัดเข็มขัดให้อัน
สิบอกเพิ่นเตรียมมาแล้วมันสิยิ้มหัวให้คนแชร์หลายๆ
เราขาดเบลให้อันซัดเลี้ยงไว้อยู่
มีหยังล่ะ
เราขาดเบลเราให้จิรอเราเลี้ยงจิรอตัว
เดี๋ยวจีรอ
เออ
คนยังเด็กจีรอ
ญาติเกิด ญาติเกิดอุบัติเหตุแล้วเลี้ยงจิรอ
สิบอกให้ฮอดดีกดไลค์กดแชร์เพลงภาษาได้เจดับหลายๆซอยกันได้ห้องสุกซอยกันเบิดวงนี่ซอยกัน
เออ
สิประกาศบอกใส่ไม้มาล้างซอยกันสิได้นมขาหนึง
เออ โหดเลยจังหน่อยน่ะ
เออ
นี่ไหมตอนออกร้องเพลงกันฝากพี่น้องกดไลค์ตอนเขาโซโล่ก็ว่าไปตัวโอ้ยสลัด
ว่า เออ
บ่บ่ได้กินดอกพอหลอดเอาไปกินเบิด
ตัว
เออ
เป็นหยัง
แล้วบอกใช่มัน
แล้วบ่เว้นช่องว่าง
จะสิไปอ่ะสิจนตีบ่จบแล้วบ่เช่าคือกันเด้ออืมบ่จบผมก็ถามไปอยู่บ่จบแล้วเสือจะมันตีลงแล้วก็ยังจบเนี่ย
เออ
ตอนกลางแม่โซโล่กลางแม่
อยากให้คนไม่พอ
โอ้เพิ่งรู้จักเออ
โอ้ยอย่ามาอายหยังอีกโอ้น้ำโชคไหม
เฮ้ย
นอนละคืนนอนแล้วน้ำโชคอุ้ย
มื้อนี้คือบ่ไปหามื้อนี้นำโชคคือบ่มาหามื้อนี้
โอ้ย เขาระดับอินเตอร์แล้วเขาบ่ไป
เออ
ฮะ
จอบยางมาของเสียหลับบ่เห็น
โอ้
เพราะท่านไร
โอ้ยนำโชคแหม
อะไร เอ้า
เด้อ
สรุปแล้วจักบาทมันมาเลยล่ะ
สามแสนเอ็ด
โอ้สามแสนเอ็ดสามแสนหนึ่งหมื่นอุ้ยสุดยอดสุดยอด
สามแสนหนึ่ง
พ่อมือใดครับพ่อมือใด
หมื่น
มืออื่น
ของหมื่น
ถ่ายคลิปทันบ่เนาะ
สั้นแล้วเนาะ
เอาบรรยากาศเอาดีกว่า
มือเป็นมือ
นั่นนั่นนั่น
สันวันดี
ควบคุมสติ
เอ๊ะ
ตั้งตั้งมันในศีลในธรรมเออ นั่นละงานเคียงเคียง
อืม เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้า
โอ้จากใจดีแล้วโอ้ดองคลิปไร
ลูกเบียร์
อะ
275ซีซี
อะ
300ซะ 350
น้องเบียร์สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
พี่น้องซอยในเด้อซอยหลายๆซอย
ได้ซื้อไหมแล้ว
สาม
ก็แหลกก็เชื่อหลายๆปีนึงมาแรงพี่น้อง
350ซะ
แล้วก็ปั่นแม่นอยู่
โอ้หนักโคตร
ว่าจังซี่เด้นี่
บ่350พอดี
มันใหญ่กว่าตัวมัน
เนาะ
มันใหญ่กว่าตัวมันหมดเลย
อืม
สามร้อยห้าสิบ
350พอดีอยู่
เข้าช่วงบ้า
แม่น
อืมนี่ที่บักม่วงมาลองเพลงเลย
ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ